อันนี้เดี๋ยวมาดู แนวทางการซ่อมแอมป์ AB ตัวนี้ นะ AB รถยนต์ตัวนี้ นี่ไหม้มาปลั๊กไฟไหม้มา เดี๋ยวเราปลดออกก่อนนะถอด ออกมาก่อน นะ อันนี้ก็นะลืมมาแล้วนะ มีรอยผุอยู่นะ น่าจะคาบน้ำเข้านะอันนี้ก็ผุหน้าผาช็อต ปลั๊กไฟ เดี๋ยวปลดตัวเสียออกก่อน ตัวผุปล่อยก่อน โอ้ยหลุดติดมือนะเดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมไอที่เสียเนี่ยเราถอดออกเฟสนะ อาคาเกตก็เปลี่ยนใหม่ได้พังแน่นอนนะ แล้วก็มาเริ่มจ่ายไฟดูรูปคลื่นดูแรงไฟที่ชุดนี้นอนนะ แล้วก็อย่าลืม ว่าแต่ไฟพังฝั่งนี้ก็ต้องพังเป็นธรรมดาอยู่ด้วยนะ นี่หลังจากที่ปลดออกมาแล้วนะนี่นะ ใครที่อยากดูหรืออยากฝึกทำก็ทำประมาณนี้นะคลิปมันก็จะเหมือนกันหมดแหละการซ่อมปลั๊กไฟ มันจะไปอยู่ในไหนก็แล้วแต่ ที่เป็น AC จ่ายไฟเนี่ยเบอร์ TL 494หรือ3525 step มันก็ไม่เหมือนกันเพียงแค่มันย้ายตำแหน่งย้ายขา ดูบล็อกไดอะแกรมก็ทำได้มาแล้วนะ ไม่ต้องไปถามหาอาการนู่นนี่นั่นนะ มันมีอาการเสียมาแล้วเงื่อนไขสิมันถึงได้บอกไป นะ เดี๋ยวเปลี่ยนลงเป็นไดอาร์คาเกตขอไปก่อนฝั่งนี้อาร์ น่าจะไม่ตาย ไดน่าจะไม่ตายนะ เตรียมไว้4401กับ4403นะ อันนี้เมื่อเราใส่ R เรียบร้อยแล้ว นะ ก็จ่ายไฟ นะ จ่ายไปแล้วเรามาวัดรูปคลื่นในคาเกตนะ มันก็จะมีตัวนี้ 36K นะ มีทั้งหมด อย่าลืมบางทีมีมาเนี่ยมีมาแบบทรานซิสเตอร์ทำงาน เป็นสวิตช์มาหรือว่ามันช็อตมานะ แม้กระทั่งของใหม่ก็อย่าลืมนะ พังได้หมดแหละ นะ ก่อนต้องใส่ก็ใส่ไปฝั่งละตัวก่อนแค่นั้นถ้าใส่ไปแล้วออกการอื่นก็ค่อยว่ากันต้องมีโหลดฝั่งนี้ช็อต ได้ตั้งแต่ไดโอดส่งซีอะไรเข้าไปเนี่ย เป็นไปได้หมดนะ นี่แล้วก็ดูแรงไฟเนี่ย ขาหนึ่ง พออยู่ฝั่งนี้ขาหนึ่งต้องน้อยกว่าขาสองนะ ขา16ต้องน้อยกว่าขา15นะ ขาสามเป็น output ของชุด error amp เนี่ยนะ แล้วแต่เขาจะบางเครื่องมันก็จะออก ไปเลี้ยงหลอดเนี่ยขาสี่ duty cycle ต้องไม่มี ถ้ามีแรงไฟ duty cycle มันก็จะเล็กลง นะ เอาไว้ไปปรับประสงค์กระแส ได้ นะ ทำได้หลากหลาย นะ ตอนนี้เราได้นี้แล้วก็เอาเฟสมาใส่ นะ เดี๋ยวใส่เฟสไปแล้วนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลอง วัดไฟสิอ๋อได้หรือเปล่าโอ้ ขึ้นมาแล้วนะ ไฟตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วนะไฟเดี๋ยวผมใช้ นี่ แต่วัดเนี้ยมันผิดกาวนะกาวต้องใช้หลังหม้อแปลงอยู่นะ กะเอา ที่ IC ก็ต้องมีนะไฟบวกลบ เรียงชุดโทนอ่ะ15 โวลต์อ่ะก็ต้องมีอยู่ นี่เราก็ลองเสียงนะ ดังแล้ว2ช่อง เอาอีก2นะ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นซ่อมเจ้า AB ตัวนี้นะถ้าเกิดว่าเสียงมันโบ้งบีอะไรก็เช็คทางด้าน Input มันเข้ามาเนี่ย Input เริ่มทำงานแต่มีไฟ เนี่ยไฟบวกไฟลบกราวสัญญาณไล่เข้ามาตามออปแอมพื้นฐานทั่วไปเนี่ยนะจอโลไฮอะไรพวกเนี้ย เข้ามาในบอร์ดอินเนี่ย ตอนนี้อาการเนี่ยคือพักแต่ไฟพังอย่างเดียวเราก็เช็คเท่านี้ ก่อนนะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าต่อไปอันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน